สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกรกฎค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จค่ะ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกรกฎค่ะ จะได้รับความช่วยเหลือจากหญิงสูงวัย ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ขอโทษค่ะ ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ อาจจะเป็นแม่ เป็นป้า เป็นน้า มีเป็นคนที่มีเป็นคนที่เรารู้จักหรือเป็นหัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเราค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล จะได้รับการปกปักรักษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ลึกๆในใจความรักคือความเศร้าทรมานใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรัก แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างด้วยจุดที่เราอยู่ ด้วยบ่วงที่คล้องเราอยู่ เราอาจจะไม่สามารถก้าวเดินไปจากตรงนั้นได้ จงอดทนมีความเข้มแข็ง แล้วก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากการเป็นนายหน้าค้าที่ดินขายบ้านค้าที่ดิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายกับมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางซ้ายหรือเลือกทางขวา จงมั่นใจเมื่อเราตัดสินใจแล้ว จงตั้งมั่นกับหนทางที่เราได้เลือกค่ะ จะได้โชคจากทางไกล คุณจะได้โชคจากต่างประเทศ คนทางไกล คนต่างชาติ ต่างภาษา จะนำเงิน นำโชคนำสิ่งที่ดีๆ การค้าการขายจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆ ความรักข้างใหม่ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เป็นความรักข้างใหม่เกิดขึ้นค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ สี่สาห้าล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้าน การเงินของคนเราไม่เหมือนกัน อย่างที่มหาเทวีเปรียบเทียบให้ฟัง เงินก้อนใหญ่สำหรับชาวราศีกรกฎกำลังจะมีเข้ามา ในมือของคุณค่ะระมัดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงคำพูดอาจจะทำให้คุณต้องโมโหหรือคำพูดให้ทะเลาะเบาะแว้งให้ระวังเงินระวังการใช้จ่ายหรือการโดนหักหลังเงินมีเยอะก็จ่ายเยอะได้มาเยอะก็จ่ายเยอะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะแต่ยังไงก็ตามจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้คลี่คลายก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะระมัดระวังสิ่งชั่วร้ายมารร้ายสิ่งไม่ดีของไม่ดีคนไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะบ้านที่อยู่อาศัยบ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆการทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้านซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัยต่อเติมบ้านทำบ้านบ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไปอาจจะได้กลับมาพบมาเจอมาพูดมาคุยกันอีกครั้งค่ะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการบางครั้งไม่เป็นดังใจแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้เหนื่อยแต่คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่มีเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศช่วงนี้จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกรกฎเกณฑ์การเงินเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เงินจะมาจากทางไกลโชคจะจะมาจากที่อยู่อาศัยเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาแต่เพียงขอให้ระมัดระวังการใช้จ่ายได้มาเยอะก็จริงแต่รายจ่ายที่เคยมีอยู่ที่ต้องจัดการแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้อาจจะมีเข้ามาใหม่ทั้งเก่าและใหม่ค่ะส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่ลึกๆในใจระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักความเศร้าที่มีอยู่ในใจลึกๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานบริวารไม่เป็นดังใจบริวารไม่ได้ดังเป้าหมายแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆสุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ